มาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่มีการแชร์กันผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ หลักๆนี่ก็คือ Facebook ครับอาจารย์ก็เป็นเรื่องของคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งนะครับจากต่างประเทศเมื่อมีเด็กคนหนึ่งเนี่ยกำลังนั่งเล่นคอมพิวเตอร์เอ่อเล่นคอมพิวเตอร์อยู่นะครับแล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นผู้ชายคนหนึ่งมาหมุนคอครับอาจารย์จากทางด้านหลังอย่างรุนแรงเลยนะครับทำให้น้องเนี่ยหมดสติไปก็เลยเกิดข้อวิพากษ์วิจารณ์กันถึงความไม่เหมาะสมนะครับว่าอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บรุนแรงนะครับหรือว่าอาจจะเสียชีวิตได้
ค่ะ อืม ค่ะ
วันนี้เรามีคลิปมีคลิปมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน รวมไปถึงคำแนะนำนะครับจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญก็คืออาจารย์นายแพทย์ชัยวัฒน์ไกรวัฒนพงศ์จากภาควิชาออร์โธปิดิกส์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี ไปติดตามการรายงานได้จากคุณนวการปานสิริผู้สื่อข่าวจาก Rama Channel ครับ
จากกระแสในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กได้แชร์คลิปชื่อคลิปเด็กโดนหักคอตายคาที่จริงหรือไม่ ทางทีมข่าว Rama Channel ได้สอบถามข้อมูลกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อรู้ถึงพฤติกรรมการหมุนคอเสี่ยงอันตรายมากแค่ไหน กับรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชัยวัฒน์ไกรวัฒนพงศ์ภาควิชาออร์โธปิดิกส์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล
ดูคลิปนี้แล้วก็น่ากลัวมากๆเลยนะเพราะว่าโดยทั่วไปแล้วบริเวณคอเนี่ยมันเป็นที่รวมของเส้นประสาทนะคือจากสมองเนี่ยก็จะมีเส้นประสาทที่ต่อลงมาที่ตัวเพื่อที่จะสั่งงานนะถ้าเราดูตามรูปเนี่ยก็เหมือนกับว่าหัวเรามีสมองอยู่ตรงนี้ นะเส้นประสาทก็คือต่อจากสมองลงมาที่คอเพราะฉะนั้นที่คอเนี่ยย่อมมีเส้นประสาทมากที่สุดนะและเส้นประสาทที่คอเนี่ย เป็นส่วนที่เลี้ยงส่วนที่สำคัญสำคัญนะในร่างกายทั้งหมดนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยธรรมชาติก็จะสร้างด้วยการให้มีกระดูกคอเนี่ยซึ่งเป็นข้อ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 เนี่ยเพื่อมาปกป้องตัวเส้นประสาทนี่เอาไว้นะไม่ให้มันได้รับอันตรายได้ง่ายแต่การที่เราไปบิดหมุนเนี่ยก็เหมือนกับเราไปบิดนะทำให้กระดูกข้อมันเคลื่อนพอเคลื่อนมันก็ไปกดเส้นประสาทซึ่ง เส้นประสาทเนี่ย มีความรุนแรงตั้งแต่ อัมพาตจนถึงตายได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเส้นประสาทที่อยู่ด้านบน มันจะควบคุมการหายใจเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันหยุดทำงานปุ๊บก็คือคนนั้นก็จะไม่หายใจ นะเมื่อเราไม่หายใจปกติสมองเราก็จะขาดอากาศได้แค่สี่นาทีก็ตายนะครับเด็กเนี่ยตอนที่โดนใหม่ๆเนี่ยเขาไม่ขยับส่วนล่างเลยแต่คอเขาขยับได้นิดหน่อยซึ่งมันก็ตรงตามถ้าตามที่การกดเนี่ยก็คือว่าถ้ากดแล้วเนี่ยก็จะข้างล่างก็จะขยับไม่ได้เลยแต่หัวเขาเนี่ยยังพอขยับได้นิดหน่อย นะซึ่งถ้า เกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยที่สำคัญคือต้องรีบช่วยคนไข้เพราะว่าถ้าเราปล่อยทิ้งเอาไว้เขาขาดอากาศก็มีโอกาสที่เขาจะตายได้เพราะว่ามันหายใจไม่ได้การสั่งการสั่งการจากสมองที่จะสั่งไปที่ร่างกายให้หายใจมันทำไม่ได้นะเพราะฉะนั้นต้องรีบช่วยเหลืออย่างรวดเร็วต้องรีบตามรถพยาบาลหรือว่าให้คนที่มีความรู้มาช่วยอย่างรวดเร็วนะเพื่อที่จะช่วยชีวิตขึ้นมาได้นะส่วนเรื่องกระดูกคอเนี่ยถามว่าต้องไปทำอะไรมันก็ต้องดูว่าที่เขาบิดไปเนี่ยมันมีอะไรที่มันหลุดหรือมันเคลื่อนหรือกระดูกแตกหรืออะไรเนี่ยนะครับซึ่งต้องแก้ไปตามนั้นเวลาที่มีอุบัติเหตุรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์นะ มีคนไปศึกษาว่าคนที่ไปตายที่ห้องฉุกเฉินเนี่ย พบว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตายเพราะว่ากระดูกคอหักแล้วก็ไม่หายใจไม่ใช่ตายเพราะเลือดออกเสียเลือดจน หมดตัวแล้วก็ตายซึ่งแบบนั้นใช้เวลานานนะการที่จะเสียเลือด แล้ว เสียเลือดจนหมดตัวแล้วคนไข้ตายเนี่ยใช้เวลานานนะบางทีเป็นชั่วโมงนะคือมันไม่มันไม่มีอะไรที่แบบว่าจะตายเร็วเท่ากับนี้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นแบบนี้นี่ถือว่าน่ากลัวมากๆนะและไม่ควรทำเลยนะครับคือผมว่าจริงๆอ่ะ คือเด็กเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องอะไรนะคนที่ เป็นปัจจัยสำคัญที่สุดก็คือผู้ปกครองหรือว่าครูหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะเพราะว่าทุกๆปีเรามีเด็กที่ได้รับบาดเจ็บแบบประหลาดๆเนี่ยมีมากมายที่มีพฤติกรรมที่แบบว่า เด็กเนี่ยเขาเขาไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่นนะเวลาผมเห็นเด็กตัวเล็กๆบางบางคนเช่น เดินไปอยู่หลังรถกระบะนะโดนรถกระบะถอยหลัง หัวโขกพื้นกระดูกคอหักอะไรเงี้ยดูแล้วคืออันนี้มันเป็นสิ่งที่มันป้องกันได้อะซึ่งพ่อแม่นะต้องระวังเรื่องพวกนี้มากๆนะครับเพราะว่าเมื่อเกิดขึ้นแล้วบางครั้งแม้หมอช่วยก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะไม่สามารถที่จะช่วยได้ทั้งหมดนะและเด็กอาจจะเป็นมีความพิการเหลืออยู่ได้ครับ
อย่างไรก็ตามผู้ปกครองก็เป็นส่วนหนึ่งในการให้ความรู้แก่เด็กๆ เพื่อช่วยป้องกันเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด แม้เด็กจะมีความยืดหยุ่นของเส้นประสาท และการฟื้นตัวดีกว่าผู้ใหญ่ แต่พฤติกรรมการเล่นที่รู้เท่าไม่ถึงการของเด็ก เมื่อเกิดการสูญเสียจะไม่สามารถเรียกกลับมาได้อีก
ก็อาจจะจริงก็ได้นะ
อืมนะฮะก็เป็น
อืม
อีกหนึ่งคำถามก็คือถามว่าตัวคลิปเนี่ยตกลงเป็นเรื่องจริงหรือว่าไม่จริงนะฮะอาจารย์แต่ว่าไม่ว่าจะจริงหรือไม่จริงก็แล้วแต่ลักษณะการเล่นแบบนี้นี่ก็ไม่ควรเลยใช่ไหมอาจารย์
อืม อันตรายมากอืมเพราะว่าคืออาจจะดูเหมือนเป็นคลิปที่ทำขึ้นมาแบบ
ครับ
เพื่อทำเล่นๆเนาะ
ครับอาจารย์
แต่ไอการหมุนเนี่ยมันหมุนจริงอ่ะเออตายจริงเปล่าไม่รู้รู้แต่หมุนเนี่ยหมุนจริงก็อันตรายจริงๆนะคะ
อืมครับอาจารย์ ครับ ซึ่งไม่ควรเลยนะครับอาจารย์ครับ
อืมค่ะ